สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอยู่เครื่องปริ้นอีกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น Epson L นะครับหกศูนย์ห้า เครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานนะครับลูกค้าแกะเองนะครับแกะหัวพิมพ์เองแล้วหมึกไม่ออกเนาะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับเวลาแกะเครื่องเองหรือแกะหัวพิมพ์เองนะครับผมตัวล็อกตลับนะครับเห็นไหมครับมันหักนะ ครับตัวล็อกตลับมันหักก็คือมันจะมีฝาครอบปกติถ้าเราจะล้างเครื่องนะครับหรือเราถอดอุปกรณ์ออกมาเราต้องประกอบกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับไม่งั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีฝาครอบเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวนี้นะครับ มันดันนะครับดันตัวตลับไม่ลงไม่แนบสนิททำให้หมึกไม่ออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มันหักผมก็เลยยึดกาวร้อนให้นะครับผมไม่งั้นเนี่ย เราเอาตลับดันลงไปใช่ไหมครับตลับตัวเนี้ยนะครับมันจะมีเดือยอยู่ด้านหน้า เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับโอ้โหผมนึกว่าผมบันทึกวิดีโอไว้นะครับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะตรงนี้ผมถอดนะครับผมถอดกล่องพลาสหมึกออกนะนะครับพลาสหมึกนะครับมันจะเสียบเข้าไปจะมีน็อตยึดนะครับด้านหลังหนึ่งตัวแล้วก็ ด้านด้านนี้หนึ่งตัวนะครับเห็นไหมด้านล่างหนึ่งหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะกล่องผมถอดออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อท่อเข้าไปที่ตัวสายหมึกทิ้งนะเพื่อที่จะดูการทำงานของตัวเครื่อง เมื่อกี้ผมแกะตั้งนานผมลืม record ไว้ต้องขอโทษด้วยแกะไม่ยากนะพี่แกะไม่ยากนะหลังจากที่เราแกะแล้วพอเราต่อไปแล้วเราก็หาอะไรค้ำไว้นะครับเพื่อที่จะดูการทำงานของตัว ของตัวสายหมึกนะว่ามันทิ้งหมึกมาได้หรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้เวลาเราแกะนะพี่ เวลามันอยู่ข้างในใช่ไหมครับมันจะมีน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับเราถอดน็อตข้างหลังแล้วก็ถ้าเรามองข้างล่างมันจะมีน็อตยึดยึดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับมีสองตัวพอเราถอดน็อตออกแล้วนะครับเราค่อยๆงัดด้านข้างเราใช้ไขควงงัดนะครับค่อยๆงัดนะค่อยๆงัดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับมันไม่มีล็อกอะไรนะเห็นไหมนะครับตัวกล่องผ้าหมึกไม่มีล็อกอะไรเลยนะนะครับเดี๋ยวตอนใส่กลับเดี๋ยวผมจะใส่กลับให้ดูนะครับว่าใส่กลับยังไงนะ อ่ะตอนนี้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผม ท่อตรงนี้ผมต่อเองนะพี่เดี๋ยวเราจะถอดออกนะถอดออกตรงนี้ที่เราต่อท่อออกมาแบบนี้เพื่อว่านะครับเพื่อว่าจะให้นะครับของผ้าซับหมึกลูกค้าไม่เต็มเวลาเราล้างนะเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันจะลงล็อกของมันเห็นไหมเนี่ย เนี่ยลงล็อกเลยนะเห็นไหมลงล็อกเวลาถอดก็ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็ด้านหลังออกนะแล้วก็ใช้ไขควงงัดนิดนึงฮะดึงออกมาได้เลยนะเห็นไหมครับเนี่ยเป็นล็อกเฉยๆนะ น็อตจะมีอยู่ด้านล่างหนึ่งตัวตัวนี้ตามที่ผมใส่เข้าไปนะนะครับ แล้วก็มีด้านหลังหนึ่งตัวนะครับ น็อตมีแค่สองตัวนะสำหรับใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนผ้าซับหมึกหรือเราอยากจะดูว่าตัว ปั๊มเนี่ยมันทำงานได้หรือเปล่าหรือมันดูดหมึกหรือเปล่าก็ลองถอดแบบนี้ดูนะครับผมถอดแบบนี้ดูนะแล้วก็น็อตด้านหลังหนึ่งตัวเราก็ยึดคืนนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองปริ้นดูนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับตรงนี้น่าจะคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะแจ้งลูกค้าไปแล้วนะเพราะว่าเครื่องมันมีปัญหามันไม่ใช้งานนานนะครับ ตัวนี้ใส่กระดาษข้างล่างม้วนขึ้นข้างบนนะครับผม เนี่ยหัวสีดำก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปิ้นน้อยนะ ใช้งานน้อยนะครับคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะตรงนี้ผมแช่น้ำยาแล้วก็ล้างน้ำยามาแล้วนะครับหลายวันนะครับหัวพิมพ์ก็น่าจะ เสียเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมถ้าปริ้นตัวหนังสือนะครับถ้าปริ้นหนังสือถ้าปริ้นแบบไวจะเป็นเส้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะปริ้นแบบไวให้ดูนะครับ นี่เคยปริ้นแบบเร็วนะครับปริ้นแบบเร็วตัวหนังสือจะเป็นเส้นในลักษณะนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นนิดนึงนะฮะจะขาดนิดนึงแต่ถ้าเวลาเราใช้งานนะครับให้เราไปตั้งค่าแบบคุณภาพสูงก็ได้นะครับจะทำให้หัวพิมพ์เนี่ยนะครับ พิมพ์ละเอียดขึ้นแล้วก็นะครับตัวเครื่องเนี่ยฮะ ใช้ไปสักพักน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นก็คือมันจะออกดีขึ้นนะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับการการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทำงานการเซตหมึกต่างๆก็จะดีขึ้นนะฮะก็จะดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าการพิมพ์ดูนะครับ ผมจะตั้งให้เป็น High นะครับตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็น High นะเดี๋ยวมาดูว่า มันจะเป็นเส้นหรือเปล่านะครับอันนี้ High นะครับ แต่ตรงนี้นะครับถ้าใส่ตัวครอบหมึกลงไปน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีที่กดตลับหมึกนะครับเพราะว่าฝาครอบตัวตลับหมึกเนี่ยลูกค้าไม่ได้ให้มาด้วยนะครับผม นี้เราพิมพ์ละเอียดขึ้นนะครับจะช้าลงนะนะครับแต่ตัวหนังสือจะคมขึ้นแต่จะทำให้ไม่เป็นเส้นนะครับผม ตรงนี้ก็ได้ได้ประมาณนี้ฮะได้ประมาณนี้เพราะว่าก่อนมาลูกค้าบอกสีดำไม่ออกเลยนะ สีดำไม่ออกเลยนะครับผม เห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะไม่เป็นเส้นนะครับผม สำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามดูนะครับพี่เครื่องปริ้นอ่ะผมบอกเลยว่าต้องใช้งานประจำถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานโอกาสเสียสูงนะอันนี้ผมตั้งเป็นไฮนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะไม่เป็นเส้นนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ